แนะนำหนังแนวภัยพิบัติธรรมชาติ วันล้างโลก วันสิ้นโลก วันโลกแตก ดูได้ที่ Netflix ครับ เรื่องแรกเลยครับซานแอนเดรส มหาวินาศแผ่นดินแยก หลังจากเกิดเหตุการณ์ซานแอนเดรสที่มีชื่อเสียงจนทำให้เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ระดับ เก้า ที่แคลิฟอร์เนีย นักบินเฮลิคอปเตอร์ผู้ค้นหาและช่วยชีวิต เรมอนเกรน กับภรรยาที่ไม่ค่อยลงรอยกัน เอมมาเกรน ต้องออกเดินทางจากลอสแองเจลิสไปจนถึงซานฟรานซิสโกด้วยกัน เพื่อช่วยลูกสาวคนเดียวของพวกเขา แต่การเดินทางสู่ทางตอนเหนืออันโหดร้ายของพวกเขาเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น พวกเขาคิดว่าเรื่องร้ายๆผ่านพ้นไปแล้ว แต่มันเพิ่งเริ่มต้น หนังเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องในหนังบรรดาภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ผมชอบมากๆเรื่องหนึ่งเลยครับ The Five Wave อุบัติการณ์ล้างโลก การจู่โจมที่อันตรายยิ่งขึ้นเรื่อยๆสี่ระลอก ทำลายล้างจนมนุษย์เกือบจะสิ้นโลก ท่ามกลางความกลัวและความหวาดระแวง แคสซี่กำลังพยายามจะช่วยน้องชายของเธอ ในตอนที่เธอเตรียมพร้อมรับมือกับการโจมตีระลอกที่ ห้า ที่แสนอันตรายและไม่อาจเลี่ยงได้ แคสซี่ก็ได้ร่วมมือกับชายหนุ่มผู้อาจจะกลายเป็นความหวังสุดท้ายของเธอ ถ้าเพียงแต่เธอจะสามารถเชื่อใจเขาได้ Deepwater Horizon ฝ่าวิบัติเพลิงนรก จากเรื่องจริงของเหตุการณ์แท่นขุดเจาะน้ำมันระเบิดครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ เรื่องราวของความกล้าหาญของเหล่าบรรดาคนงานบนแท่นขุดเจาะน้ำมันดิบ ชื่อว่า Deepwater Horizon ในอ่าวเม็กซิโกเมื่อปี สองพันสิบ ที่ต้องพยายามเอาชีวิตรอดทั้งของตนเองและพวกพ้อง ให้รอดจากมหันตภัยครั้งนี้ ซึ่งนับเป็นเหตุการณ์ท้าทายขีดจำกัดของมนุษย์ที่ถูกบันทึกไว้ ว่าเป็นการรั่วไหลนอกชายฝั่งครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์สหรัฐอเมริกาแพนดอร่า เรื่องราวของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งของประเทศเกาหลีใต้ ได้เกิดระเบิดขึ้นหลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหว ผู้คนทั่วประเทศและคนที่อยู่ภายในเมืองพากันหนีตาย เนื่องจากสารกัมมันตภาพรังสีได้รั่วออกมาจากโรงไฟฟ้า ทำให้อากาศเป็นพิษ ระหว่างที่ประเทศกำลังจะล่มสลาย สิ่งที่พวกเขาต้องการมากที่สุดในตอนนี้ก็คือฮีโร่ Ashfall นรกร้างเมือง เรื่องราวเมื่อภูเขาไฟเพกทูที่สูงที่สุดในเกาหลีเกิดปะทุขึ้น นำไปสู่ภัยพิบัติสั่นสะเทือนเกาหลีอย่างไม่มีใครคาดคิด และยังส่งขี้เถ้าขึ้นไปสูงถึงชั้นบรรยากาศ เกิดวิบัติไปทั่วกรุงโซลและกรุงเปียงยาง ดังนั้นเพื่อรับมือกับหายนะครั้งนี้ ผู้เชี่ยวชาญด้านวัตถุระเบิดชาวเกาหลีใต้ จึงต้องร่วมมือกับเจ้าหน้าที่พิเศษชาวเกาหลีเหนือ และนักธรณีวิทยาอันดับหนึ่งของประเทศ เพื่อหยุดยั้งเหตุวินาศที่อาจจะทำให้เกาหลีหายไปจากแผนที่โลก เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังแนวภัยพิบัติธรรมชาติ วันล้างโลก วันสิ้นโลก วันโลกแตกที่ผมแนะนำไป ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ดูแล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ แต่ไม่เอาคอมเมนต์แบบสปอยนะ ให้คนอื่นที่เขายังไม่ได้ดูไปดูกันก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ